กรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวัง โยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลย นะถ้ายังต้องเกิดอยู่ เนี่ยจำไว้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะข่มใจ เห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาท นะ เห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาลิษยาตนีโอ้อวดมายา นะ ดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะ เราจะไม่ทำ พระองค์เรียกสันเลขธรรม นะ ต้องมีธรรมะความข่มใจ และมีสัญญมะความสำรวมระวัง สำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกาย ถ้าโยมสำรวมใจได้แล้ว นะ ข่มใจได้แล้วให้ทานแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่ำ นะ พระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจักรพรรดิ ไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดา ไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นมหาพรหมพระองค์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์สร้างกรรมอะไรมาเนี่ยมันไม่เคยตกต่ำเลยตั้งเก้าสิบเอ็ดกัป นะ นี่เหตุปัจจัยอย่างนี้ เรากำลังมาศึกษาเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะ